ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มาอวยพรวันเกิดให้นะคะ ขอให้คำอวยพรแล้วก็สิ่งดีๆนั้นย้อนกลับไปหาทุกคนที่ หวังดี หรือคนที่ไม่หวังดีก็ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆ ออกมาดราม่าทำไม ไม่ได้ออกมาดราม่าหรอก แต่ว่า ปีนี้อ่ะ เป็นวันเกิดที่ ไม่มีของขวัญแล้วก็ ไม่มีเค้กเลยอ่ะ ถามว่า แล้วจะตายอ่ะ ก็ไม่ได้จะตายหรอก แต่ว่า ปกติคือแบบมีคนให้ความสำคัญไง ปกติคือได้ไง แต่ปีนี้คือไม่ได้อะไรเลย ก็เลยไม่ชิน ก็แปลกอะ ปกติคือวันสำคัญของเราก็จะมีคนให้ความสำคัญมากๆใช่ป่ะ แต่ปีนี้ไม่เลยว่ะ มันไม่ได้จะเป็นจะตายเลยหรอก แต่แบบ มันแค่น้อยใจอะ ปกติมันมีไง ปีนี้ไม่มีอะ ก็ ยังมีพ่อแม่ที่รัก มีเพื่อนที่ดี ทุกคนหวังดี ใช่ มีคำอวยพรดีๆ คนที่รู้จักก็มาอวยพร เพื่อนก็ยังอยู่ข้างๆทุกคนยังดีเหมือนเดิม แล้วกูน้อยใจทำไม ไม่รู้อ่ะ มันน้อยใจเองอ่ะ ก็1 ปีมีครั้งนึงอ่ะ นานๆทีอ่ะ โอ้ยอยากมีความสุขมากอ่ะ ถามว่าที่ผ่านมาไม่มีความสุขเหรอ มันก็ไม่มีความสุข แต่ก็วันเกิดอะก็ไม่รู้ว่ากูงงแงอะ ไม่ได้เป่าเค้กเลยอ่ะ ปกติทุกปีมันก็จะมีไง ออกมาเรียกร้องความสนใจมั้ง กูอยากสำคัญน่ะ ในวันสำคัญของกูอะ แต่แม่งไม่ทันแล้วอะ เลยวันแล้วอะ มันหมดวันแล้วอะ นี่แม่งเป็นวันเกิดที่กูไม่ได้อะไรจริงๆนะเว้ย ได้แต่คำอวยพรอะ ถามว่า ก็ดีใจที่มีคนอวยพรให้ แต่ปกติมัน